แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ จุรินทร์เคาะลุยประกันรายได้ข้าวปี 3 เตรียมชงครม.ไฟเขียวนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะคะเคาะประกันรายได้ข้าวปี 3 ใช้หลักเกณฑ์เดิมพร้อมมาตรการคู่ขนานดันราคาข้าว เตรียมนำเสนอนบข.ครม.พิจารณา ขณะที่ส่งออกข้าวไทย 7 เดือนก่อนนะคะ ส่งออกได้ 2.74 ล้านตัน เป้าหมายทั้งปี 6 ล้านตันนะคะ มั่นใจครึ่งปีหลังข้าวไทยแข่งขันได้ เหตุราคาใกล้เคียงกับคู่แข่งอย่างเวียดนามและอินเดียนะคะ ล่าสุดนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะได้เปิดเผยหลังการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาดครั้งที่ 1/2564 ผ่านระบบซูม ร่วมกับภาคเอกชนอย่างสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าที่ประชุมได้ให้ความเห็นชอบเบื้องต้นนะคะในการเดินหน้านโยบายประกันรายได้สินค้าข้าว ซึ่งถือเป็นการนับหนึ่งโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 3 โดยใช้หลักเกณฑ์เดียวกับโครงการปี 2 และจะมีการนำเสนอขอความเห็นชอบต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานอีกครั้งหนึ่งก่อนนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาต่อไปนะคะ โดยเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 ถึง 31 ตุลาคม 2564 และภาคใต้ลงทะเบียนได้ตั้งแต่ 16 มิถุนายน 64 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 65 และการจ่ายเงินส่วนต่างจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ส่วนภาคใต้จะเริ่มจ่ายเงินส่วนต่างตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม 2565 นะคะ และสำหรับมาตรการคู่ขนานที่จะเข้ามาช่วยเสริมเพื่อช่วยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวมี 3 มาตรการนะคะ นั่นก็คือการสนับสนุนให้เกษตรกรชะลอการขายในช่วงที่ข้าวออกสู่ตลาดมาก เพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวราคาตกจนเกินไป โดยเกษตรกรที่ชะลอขายข้าวจะได้รับเงินช่วยเหลือตันละ 1,500 บาท 2 ช่วยเหลือเงินกู้ให้กับสหกรณ์หรือโรงสีที่เก็บสต็อกข้าวและไม่ปล่อยออกสู่ตลาดชดเชยดอกเบี้ย 3% และ 3 เร่งรัดส่งเสริมการส่งออกข้าวเพื่อระบายข้าวในประเทศ เพราะฤดูการผลิตน่าจะมีข้าวออกสู่ตลาดมากกว่าปีที่ผ่านมาถึง 26 ล้านตัน หรือเพิ่มขึ้นประมาณ 5% จึงต้องมีมาตรการช่วยเหลือให้มีการส่งออกข้าวโดยช่วยดอกเบี้ย 3% เป็นเวลา 6 เดือนในเดือนตุลาคม 64 ถึงมีนาคม 65 นะคะ และทั้งนี้ราคาประกันรายได้สินเชื่อเกษตร 5 ชนิด คือ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 14,000 บาท ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 11,000 บาท ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 ยางแผ่นดิบกิโลกรัมละ 60 บาท ราคาน้ำยางสดกิโลกรัมละ 57 บาท ยางก้อนถ้วยกิโลกรัมละ 23 บาท มันสำปะหลังกิโลกรัมละ 2.50 บาท ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์กิโลกรัมละ 8.50 บาท และปาล์มน้ำมันกิโลกรัมละ 4 บาท